สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับชุดสองคูณสอง ชุดนี้อยู่ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้พี่ขวัญกำลังทำ present ให้ลูกค้าอยู่ เราไปดูกันเลยค่ะ
เด้อกินหอดกินถึงลูกเต้า หนึ่งชั่วโมงเต็มอิ่มครับ เอาใจผู้สาวสักหน่อย มาเมืองกาฬสินธุ์ก็ต้องรับผู้ไทยจักหน่อย สวัสดีอาจารย์นักดนตรีด้วยนะครับ โอ้ย ได้แต่คำภาวนารู้ว่าอยู่ที่ใด
เอาขอเสียง ก่อนเด้อทีมงานน้ำมีหกทั้งตารางเด้อ มาฟังคอยเสียโอลำละนา
เด้เพลงนี้
ในชุดสองคูณสองราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ชุดนี้จะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวไปถามช่างขวัญกันเลยค่ะ ช่างขวัญคะในชุดเนี้ยมันได้อะไรบ้างคะ
ครับเดี๋ยวเราพาไปดูหน้าเครื่องกันเลยครับผมชุดนี้นะครับได้ ได้ทุกอย่างนะครับยกเว้นใจนะครับ ก็ชุดนี้นะครับประกอบไปด้วย มิกเซอร์จะเป็นของ เซฟล่านะครับ ซี เอ็กซ์ หกสิบ นะครับเป็นมิกเซอร์ขนาด หก ช่องไมค์นะครับ เอฟเฟกต์แท้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นปลั๊กติด rack นะครับของ Microtech นะครับรุ่น เอส คิว แปดศูนย์สอง นะครับ ถัดลงมาอีกก็จะเป็นไมลอยนะครับรุ่นของ Microtech นะครับรุ่น เอ็ม ที ตอง ห้า ดี นะครับ ส่วน processor วันนี้เราใช้เป็นของ ฮิปโป นะครับ รุ่น เอฟ เอส สองหกศูนย์ อี นะครับเป็นแบรนด์ของ Hippo เราเองนะครับสอง in หก out นะครับ ส่วน ขุมพลังนะครับเป็นของ เอฟ เอ นะครับ ดี สี่ เอ็กซ์ ที นะครับส่วนตู้เสียงกลางเป็นของ scsound นะครับ เอส ซี หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ตู้ sub bass นะครับเป็นของ Infinity ครับเทอร์โบแปรผันนะครับ ก็ชุดนี้
เราไปฟังเสียงกัน
จัดแน่นจัดเต็มมีแต่ของดีๆเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย
ชุดนี้นะคะ จัดแน่นจัดเต็มมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ เราไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ซื้อบ่ซื้อนกเขาบ่ไอ้คนบ่รอมาขายนกเขา มันขันบ่อยู่บ่เศร้า มันขันบ่อยู่บ่เศร้า อยากให้น้องสาวซื้อซอยอายแน่ อายเป็นผู้บ่าวต่างแดนยังบ่มีแฟนผู้สาวบ่เลี้ยวแล หลอกขายนกเขาจนว่านาอายแล หลอกขายนกเขาจนว่านาอายแลเห็นใจอายแน่แต่สาวคนไทย นกเขาของอายโตผู้มันคันจุกรูยามเห็นโตแม่ นกเขาขอลายคันเสียงดงแท้แท้ นกเขาขอลายคันเสียงดงแท้แท้นกเขาคอแดงเลี้ยงลูกแพ้ซื้อเอาไว้เฮ็ด แนว โอ้เดนอ ลาเอ้ยน้องสาวคนไข้ลาเอ้ยน้องสาวคนไข้สินกเขาซอยอายแน่นกเขาคอแดงแล้วมันเลี้ยงลูกแพ้สิไว้แน่ซื้อไว้เฮ็ดแนวซื้อไว้แน่ซื้อไว้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแนว
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจตู้ทรงสวยๆ เสียงดีๆ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Hippo Audio Outlet สำหรับวันนี้หนูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ